บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่มีการขุดเจาะเพื่อเอาแร่นะครับ แล้วก็บริเวณตามซอกริมหน้าผานี้ มันไม่มีสายแร่ไม่มีเนื้อแร่อยู่ก็เลยเขาวางเขาไม่เจาะเขาก็ เจาะลงไปตามเนื้อแร่หาแร่ไปตามมันจะเป็นเส้นสายของมันที่ไปตามซอกหินนะครับ
เส้นทางเดิมที่เคยเป็นทางเดินเขาเพื่อลงเหมืองแร่ ปรับเปลี่ยนเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ผ่านผู้นำทางที่ทั้งหมดล้วนเคยเป็นคนงานของเหมืองบนเขาศูนย์ รับจ้างทำแร่ เฝ้ายาม จนถึงลักลอบสกัดแร่จากหลุมที่มีเจ้าของ และสมพรพยัคฆาคือหนึ่งในนั้น ได้ฉายาว่าค้างคาวปีกทอง จากการไต่ถ้ำลงหลุมแร่ เพราะมีมูลค่าของแร่วุลแฟรมจูงใจ ย้อนไปเมื่อ 50 ปีที่แล้ว แร่นี้ถูกใช้กับการทำอาวุธสงครามในหลายประเทศ ทำให้เขาศูนย์เต็มไปด้วยเรื่องเล่าจากการทำแร่ ทั้งในแง่มุมที่เจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะนักแสวงหาความมั่งคั่ง และการฆ่าฟันแย่งชิงแร่ที่เป็นผลประโยชน์มหาศาล
จะจับบนนัวลงมา แล้วเราก็ลงจากทางกาว หนังปุงกีลงมา แล้วก็ถึงแล้วก็เอาเดินห้าแหล่
มันมีคนงานด้วยเนาะ
มันมีพนักงานกับลุ่มนึงมีพนักงาน7-8 คน10 คนถึงครับนะครับผมก็จ่ายใส่ซอบนี้แล้วใส่ซอบนี้เบะกันไปเลย จ่ายใส่ซอบนี้เอาเหร่ใส่เดี๋ยวครับผมเบะวิ่งนี้ไปเลยครับจากลุ่มนี้ เลื่อนไปผลลุ่มนู้นมันก็ปนมันแล้ว เพราะว่ามันมีกำแพงกันอยู่นี่มันเป็นเสา มันเป็นเสานี่พอเรานี่ผลปั๊บ มันก็ปลอดภัยผมแล้วครับเพราะว่าเรานี่ผลนึงมันปลอดภัยแล้ว
ต้องหนีลูกปืน
ตรงนี้ลูกปืนครับ
มันขึ้นไปเอาแร่ที่นี่ตาโลแล้วโบเตาแก่ชิงกัน ครับพอชิงกันสักอย่างอ่ะโบอิทธิพลขึ้นโบเสื้อร่องโบนี่ โบซีเดโบนี่ขึ้นกันครับถึงมารบมายิงกัน ทีนี้พอยิงกันสักกันนี้โบโคมขึ้น ครับ
สะพัดมากวันหนึ่งหลายหลายล้านหลายหลายพันล้าน
มีอะไรบ้างอยู่บนเขา
ก็มีบ่อน มีอาคารบ้านเรือนแล้วก็มีพวกประกอบธุรกิจค้าขายนะครับมีนายทุนมา ซื้อแร่ แล้วก็มีโรงเรียนนะครับมีโรงเรียนโรงพยาบาลสมัยก่อนก็เรียกสุขศาลานะครับแล้วก็มี ว่าที่การอำเภอนะครับขึ้นมาให้บริการคนในชุมชนจุดนี้อยู่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราดูด้วยตาเปล่านะคะ เราก็จะไม่รู้นะว่าหลุมที่มีอยู่เนี่ยมันลึกขนาดไหน แต่ว่ามันมีช่องที่ลงไปอยู่ วิธีการเราจะโยนหินถามทางดูนะคะ เพราะว่าถ้ามันสุดเสียงที่ตรงไหนก็คือมันลึกขนาดนั้นแหละ เนาะ ลองดูลองดู โอ้ เป็น10วินาทีเลย แสดงว่ามันลึกมากเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่หลุมนี้เท่านั้น เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยถ้าเราดูจากโดยรอบเลยค่ะ ทั้งผนังถ้ำเนี่ยก็จะถูกขุดไว้หมดเลย ก็คือเป็นการขุดตามสายแร่นะคะ แล้วก็เหมือนกับแทนความทรงจำของผู้คนนะคะ ของความเป็นเหมืองเก่าของเขาศูนย์ที่ไม่ได้สูญไปเลยค่ะ ลองมั่ง
ไม่เพียงเห็นร่องรอยการขุดแร่ลึกลงไปในภูเขาจนบางหลุมอย่างความลึกได้ไม่น้อยกว่า 50 เมตร ยังมีเรื่องเล่าที่อยู่กับหลุมแร่ในกรีดตามชื่อของผู้ค้นพบแร่คนแรกของเขาศูนย์ คล้ายกับนิยายชีวิตเพราะหลังจากพบแร่โดยบังเอิญเมื่อปี 2512 จากการขึ้นไปทำนาบนเขา ในกรีดจับจองหลุมแร่เป็นของส่วนตัวก่อนถูกสังหารในเวลาเพียง 3 ปีหลังจากนั้น เป็นสิ่งที่เล่าคู่ไปกับร่องรอยที่หลงเหลือเช่นสายแร่เดิม เศษเครื่องมือกระสอบแร่อยู่ในถ้ำที่เกิดจากมือมนุษย์
โอ้ยไปทำน้ำใต้เลยไปทำ โอ้โอ้ไปกำเอาใต้เลยเอาเลยที่กับผมเลย
วันนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะมีทัศนียภาพแตกต่างจากถ้ำธรรมชาติและอยู่ลึกลงไปในเขาหินส่วนพื้นผิวด้านบนมีปากหลุมแร่นับร้อยที่เริ่มกลืนไปกับป่ายางหลังจากมีคำสั่งปิดเขาศูนย์เมื่อปี 2524 อพยพผู้คนลงจากเขาภายใน 24 ชั่วโมงเพื่อจัดการปัญหาเข่นฆ่ารายวัน สิ้นสุดช่วงเวลารุ่งเรืองที่สุดของเขาศูนย์ยามเจริญเป็นเมืองมีโรงหนังคาสิโนและโรงเรียนบนเขา ส่วนตลาดทานพอเจริญขึ้นในห้วงเวลาเดียวกันจนมีธนาคารกลางชุมชนที่แวดล้อมด้วยป่าเขาและความทรงจำของคนรับซื้อแร่วัย 90 ปียังเป็นภาพแม่น้ำตาปีที่มีแต่แสงไฟจากเรือคนค้าแร่
จ่ายแต่เที่ยวตลาดนี่บนเขาเลยก็ถูกมาก็บดแล้วก็มาวันนี้ราง
อย่างแบบที่เราเห็นอยู่
เนี่ยต้องพาไปบดข้าวเครื่องบดแล้วก็ มาล้าง
มีหลายบ้านไหมเครื่องบด
โอ้หมากับ มาจากตรังจากจังหวัดไหนมีวิชาทำกันแบบไหนเครื่องบดแร่มันพังเร็วเนี่ยก็หินกับเหล็ก
มันสามารถที่จะนำไป เป็นช่องที่จะสู่หาความรู้เรื่องสินแร่ต่อ เรื่องทรัพยากรธรรมชาติต่อ เรื่องทรัพยากรของป่าไม้ต่อ เรื่องดิน เรื่องหิน เรื่องกรวด เรื่องทราย และ จนสุดท้ายมันก็ได้มาเป็นประวัติศาสตร์ พอเข้ามาเป็นประวัติศาสตร์เราก็ได้รู้ว่าอ๋อที่นี่ มีคนเข้ามาแล้วเสียชีวิตเยอะ เสียชีวิตเยอะจากอะไรบ้าง เยอะจากการทำงาน เยอะจากการขัดแย้ง โดยเฉพาะความขัดแย้งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะต่างคนต่างมาต่างคนต่างเข้ามาต่างถิ่นเข้ามาอยู่ แล้วมาอยู่ในภูเขาลูกหนึ่ง มันคล้ายๆกับดินแดนที่เขาเรียกว่าปกครองด้วยตัวเอง
วันวานของแหล่งแร่เขาศูนย์เหลือเพียงร่องรอยเก่าๆ หลักฐานภาพถ่ายและความทรงจำของผู้คน หากสิ่งเหล่านี้ย้อนกลับมาในรูปแบบของการถ่ายทอด ผ่านเส้นทางศึกษาเชิงนิเวศและประวัติศาสตร์ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เพิ่งเริ่มต้นด้วยงานวิจัยได้เพียง 3 เดือนเท่านั้น ต่อยอดมาจากพื้นที่ที่เริ่มพัฒนาเป็นแคมป์ท่องเที่ยว คู่เรื่องเล่าอดีตของดินแดนแห่งทรัพยากรสำคัญ น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน